สวัสดีค่ะพบกับพี่นุ้ยนะคะในอังกฤษติดหนังค่ะและหนังในวันนี้นะคะที่พี่นุ้ยจะพูดถึงนั่นก็คือหนังสยองขวัญ4ป่าช้าค่ะหนังเรื่องนี้นะคะเขาจะทำสไตล์แบบ4แพร่ง5แพร่งนะนั่นก็คือมี4ตอนเข้ามาอยู่ในหนังเรื่องเดียวกันนะคะและที่ลืมไม่ได้นั่นก็คือภาษาอังกฤษ4ป่าช้าคำว่าป่าช้านะคะเขาใช้คำว่า graveyard graveyard นะคะซึ่งคำนี้นะคะมาจาก grave นะคะก็คือหลุมศพมาบวกกับ yard ที่แปลว่าสวนค่ะ graveyard นะคะก็เลยแปลว่าป่าช้าค่ะมาพูดถึงความสนุกของหนังเรื่องนี้กันบ้างนะคะคือหนังเรื่องนี้4ตอนนะคะพี่นุ้ยชอบตอนแรกมากที่สุดก็คือเป็นตอนที่แบบเป็นผีจริงจังสนุกที่สุดเนาะแล้วก็หลังจากนั้นนะคะความสนุกก็ค่อยๆลดลงมาเรื่อยๆอย่างเช่นตอนที่2เนี่ยหลายๆคนก็อาจจะบอกว่าดูไม่รู้เรื่องนะพี่นุ้ยก็เป็นหนึ่งคนที่แบบดูแล้วงงๆนิดนึงนะคะแล้วก็พอหลังจากนั้นตอนที่4เนี่ยมันก็จะเป็นแบบผีตลกนะก็พี่จริงๆแล้วพี่นุ้ยแอบคาดหวังกับหนังเรื่องนี้ไว้พอสมควรแล้วก็ผิดหวังไปนิดหน่อยเพราะว่ามันสนุกอยู่ตอนแรกนะคะก็ฝากไว้ด้วยนะสำหรับเรื่องของป่าช้านะคะภาษาอังกฤษเราใช้คำว่า graveyard นะคะและอย่าลืมนะคะคำว่า grave การสะกดนะคะก็คือ G R A V E นะคะจะไม่ใช่ grape ที่แปลว่าองุ่น G R A P E นะคะและพบกับพี่นุ้ยได้ใหม่นะคะที่อังกฤษติดหนังนุ้ย English NUI English ค่ะ